นิทานเหลืองใรเสิงกันสุ่เสมอมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บจะใช้ความไข่เยาจมีก็สบายดีกันท่านผู้ฟังมิดรายการที่ติดตามทาง y o u ยูทูบรับเจ้าทิดสวนบุรดีโบภาวีพามางังผานงกสัางเมืองบ้านในเงืองเป็นผู้ดำเนินรายการเออหลายเรื่องด้วยกันได้นำมาเสนอให้ท่านได้ฟังทาง Youtube แห่งนี้ นิทานเหลืองไข่สิงกันเอา้าวันนี้มาฟังนิทานกัน,ฉนเฉลยไข่สิงกันว่าสั่เมื่อหนึ่งพญ,ญาได้บอกกับสาวสนมทั้งหลายว่าเมื่ออื่นเศร้าจะพาพวกสู่ไปเที่ยวลิ้นหาดดอนหาดทรายว่าสั่ะแต่ว่าไปคราวนี้พวกสู่กระจงซอกหาไข่ไก่เป็นไปผู้ละน้อยเอเวลาลิ้นอยู่หาดดอนทรายนั้น ไอ้พวกสู่ท่ำทาเป็นไก่เฮ็ดกระตัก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 เลยซะแล้วเนาะแล้วไข่ออกมาถวายกูมาฉันซะผญานี่กะสุนทรีขนาดได้สมองคนก็ได้คนมีอารมณ์สุนทรีอารมณ์ดีมาฉันซะผญาย่ำว่าเรื่องเอาไข่ไปนำหนี้ให้ถือเป็นความหลับเอออย่าให้เสียงเมียงหู้เป็นนั่นขัดหมายว่าอย่าเข็ดเส้นเสียงเมียงได้ไหนเออบ่ให้เสียงเมียงหู้ให้ถือไข่เป็นคนละหน่วย ผู้เชี่ยวไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็บ,บ่เป็นหยังแต่เพิ่นเน้นว่าเอาไข่ไก่วาซันแต่ให้นัน,นาเด็ดขาดบ่ให้เชียงเมียงหู้เล้และให้แต่ให้ไปชวนเชียงเมียงไปพร้อมสินะเออใบ้หู้ว่าเชีงยงไข่แต่ไปชวนเชียงเมียงไปลินน้ำบอกว่ากูเป็นคนสั่งให้ไปลินอยู่ดอนทรายน้ํากันปรากฏว่าพวกสาวสุนมุมทุกคนกับพากันปิดหลับหมดแล้วเรื่องเอาไข่ไก่ไปนํานี่เออขาไปบอกเชียงเมียง แต่ว่าเมื่ออื่นเศร้าทานนานาพญาให้เสียงไปลินหาดทรายเห็นแล้วความหมายคือในนั้นพวกตูทั้งหลายโอ้บอมเป็นธรรมดาตูคนทางนานาผู้ไทยผูดด้ใดนี่ซุ่มตูว่าฉันเออเสียงเมียงกาได้ถืกมาบอกคือฉันกะตกลงแห้ะจะไปห่วมน้ำบุิบบีบเชิญกะยาบุจเปลียนจะไปพิมพ์บัเชิญดอกว่าชันกระสิไปมาบอกปากเป่า เพราะว่าข่าวนั้นบูธนีฮงพิมพ์ดักเนาะเอออขบไปได้ขนึงเทิงอย่างแล้วว่าไผจะคิดแก้แค้นแนวใดอยู่ทางอยู่สบายดอมเมียของมันหะแล้วไอเสียงนี่ใครก็เออพญ,ญา,าวาเเลยสู้เจ้าเฮาพากันไปลิ้นหัดสายเนอแล้วเอาใครไปพูลนวยอย่าชูเฮาบกเสียงมันหู้เลยปิดลับอพากันเอาไปรถอย่าไปบอกมันว่าถือใครไปนำ แต่ว่าสู่เจ้าอย่าลืมไปชวนมันไปพร้อมเนอบอกว่ากูนี่สั่งให้ไปลินหัดสายน้ำกันปรากฏว่าพวกสาวสนมกรไปนะหอดแล้วก็ว่าไอ้เชียงไอ้เชียงพะพ่าพะนว่าให้ไอ้เชียงไปลินหาชายด้วยมืออื่นเนอะชมตูก้กัสิไปว่าสนสั มีสาวหนึ่งก็ว่าคุณนัไปแท้นะได้เสียงย่าอย่าลืมไนดะ้ไปมวนนากันยุหัดาสายนะว่าสันส้นซะเออไอเชียงนี่ก็ว่าถึกเราขาดในทาง,งก็ะเกี่ยมจะไปคือกันนั่นแล้วพญาบอกเว้เศร้ามือรุนมาพญากับพ่อมนางสาวสนมและเชียงนีงก่นก็พากันขี่เหือไปสู่หาดดอนสายใช่ไหมครับพายเหือไปจำไปจำไปตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้เออ เมือ่อไปหัวโดนทรายแล้วนี่พญาก็สั่งให้หมู่สาวสนมพากันดิ่นอย่างมวลเสินผู้สีเกลือกัวน้ำขี้ทรายก็มีผู้สีกกวขสวัดทรายเห็ดเป็นโฮบเมียงก็มีเอาแต่ไผ่สีอยากเห็ดแล้วอยากดิ่นแนี่แต่ก็ตามใจเพื่อเป็นการถวายความสุกแก่พญยารยามื่นเพื่อน,นี่ละต่อมานี่พญาก็จึงให้แต่ละคนนี่ลิ่นเป็นไก่ไข่ชะละแล้ววันนี้คือได้เช่องไข่มาแเละแล้วลก็เอาไข่มาถวาย ถ้าไผบสามารถนําไข่มาถวายได้มันจะถือใส่โทษชนะนะพญาก็เลยบอกคุณแบบคอยเบิ่งสู่เจ้านี่ก็ถือว่าโอ้มีเจ่คนลินได้ขักไล่เคียกขี้ใจเอาเอาไข่มาถวายเฮาบงโลผู้เดิ่ไข่อกมาได้เฮาชีย้ย่องย่อชมเชยไหนถ้าผู้เดิ่มบ่มีไข่นี่เฮาอีหลงโทษอย่างสาหัสว่าใช่เอออย่างสาหัสอย่างใหญ่จากนั้นสาวสนมก็พากันลินสมมุิเป็น ตนเป็นไก่แล้วขวดเขียดินทรายแล้วกอดทั้งตาเอ่อเมเกิะตากขันกระตากอยู่สินะเบิ้ลเสียวก็ทําทตากระตากขึ้นกระตากกระตากแักแหงๆงขึ้นแล้วเเป็นมูกันแล้วโอ้ไก่หลวงพระบางบปธรรมดามาถวายพญาาแล้วไข่ก็ได้ปรากฏว่าสาวชนมไข่ออกมาหมดทุกคนของนัดกันไว้แลวเนาะต่อมาสาวชนมก็ได้ว่านำเสียงเมียงว่าไอเสียงนำไข่ไปถวายพญาญาคือดังพวกเข้าทุกคนได้ไหมเอ ว่าซะน่อืมไอเชียงเมียงนี่ก็บ่ได้รอซาแล้วทำท่าขดๆเคียดๆดินทายคือกันแล้วก็ลุกขึ้นยืนเอ่เอาแขนทั้งสองเบื้องนี่ทำท่าตบะเปียกตรากกระดาาเดียวแล้วก็ส่งเสียงคันอ้ากอากขึ้นหมดแหงแหล่ะเชียงดังขับดอนทรายจากนั้นเชียงเมียงก็ดดไล่เชิงพวกสาวชนม์จะแลละแล้วเออตากกาเชียงเมียงก็ดดขบรถยางบว่ายหนาอืมบวไายหนาไวหลังแหะ สาวชนมแลนปบใต้ปบเหนือย่านไอเชียงกลุ่มแล้วขันบบนั่นมันบุมีไข่เด้เนาะบริขันบบผสมพันไข่มันบบออกเลยบางคนก็ล่มฟุบล่มฟ้าบหลังจากไล่กันจังสันแล้วก็มีสาวชนมเสนอขึ้นว่าห้เชียงเมียงเอาไข่ไปถวายพญาแต่เชียงเมียงกับกาวคัดค้านจังชินอว่าสันกให้เชียงเมียงเอาไข่ไปถวายพญาเชียงเมียงกับกาวคัดค้านขึ้นว่า เขาบสาม,มารถเจ้าไข่ไปถวายปัญญาได้พวกเขาเม็นไกผ่ผู้มีแต่ชีผสมพันกันนั่นแหละกับไก่แม่เพื่อให้ไก่ไข่ได้มีไข่ถ้าบบมีไก่ผู้จ้างหัวแตกอืไก่แม่ที่มีความสาม,มารถไข่ออกมาได้ มันก็คือเดี๋ยวนี้ได้เอาหัวาหารให้กินมัดเป่าดิไครได้ติ่มหางลดตะกี้มันอาศัยไก่ลาดเนาะมันก็ต้องได้มีการเชิงมีประุพันธุ์แต้ได้มันจะค่อยเป็นไข่ได้ฝ่ายพญยาฟังมึงแล้วก็ทั้งอยากหัวทั้งอยากให้แต่ฟังคาขาคิดดีๆแล้วก็หากเมนความเชียงเมียงมันแท้ ว่าสันสักเออเสียงเมียงกัเลยว่าคนเ่าโอ้ยพญายขน้อยกบุรีแล้วเออในเสื่อกผู้ใดมันก็นี่ปะเหมือนมันกบุรีแล้วขน้อยแมนไก่ผู้ในเชี่ยวไข่มาแต่ซ้าขันว่าบุ้งเฮเสื่อกนี่จ้างมันกบุมีไข่ออกมาแล้วยังมาตัวกันเลยนะว่าสันสักเสียงเมียงกันเลยโอ้ทางพญากับโบจักสีวาก็ได้เตะหัวขวัญเชียงเมียง เกือบเมนสาวชนมเสียชดเชียงเมียงไลกกุ่มบุเมนธรรมดาอย่างเช่นตัวนะที่ไปที่มาเพื่อนว่าเอาเชียงเมียงไปใครเชียงไข่กันไหวนอนว่าอยากเห็ดเชียงเมียงอยากใส่โทษอยากแก้ค็ดเชียงเมียงเชียงเมียงเห็ดไหพญานี่เสียชูดมาหลายแล้วว่าเั่นซะเนาะนี่ถามเรื่องนี้ก็สอนให้กันได้หูได้เห็นทัแล้ว เออถึงความบูจริงใจต่อกันมันเป็นแย่านั้นกันเทาจริงใจต่อกันแน่นอนมันก็เหตุอย่างมันก็สําเร็จฟาดผู้ตูวผู้มันจะไปมีใครเนาะัญาก็ลืมขึ้นวัชรสาเกอดเมนเพลนเสียสาวส,าสนมกลมมาวังไอเชียงโบลายเรื่องก็ไล่กลุ่มรได้ไอนี้ก็ได้อผันยังหนุ่มยังแน่นยังหันมังมังอยู่เด้ก <c ười> ันหกสิบปลายแล้วก็ที่โบล่ยกลุ่มปานนันดอกว่ัชรสาคือพญญานี่ก็เกแล้วก็ได้แต่นางเบิ่ง บุ๋มเนี่ธรรมดาตู้คนทางอันนั้นผู้ไทยผู้ใดนี่ซุ่มตูว่าชั้นชะเชียงเมียงก็บะได้ถึกมาบอกคือชันฉันก็ตกลงฮะแล้วจะไปห่วมน้ำบุ๋มีบัตรเชิญกะยาบุ๋มจะเป็นจะไปพิมพ์บัตรเชิญดอกว่าฉันอืมกะชิไปมาบอกปากเป่าเพราะว่าข่าวนั้นบุ๋มเธมีหงพิมพ์ดอกเนาะเออก็บได้คะนึงเทิงยังแล้วว่าไผจะคิดแก้แค้นแนวใดอยู่ทางอยู่สบายดอมเมียของมันฮะแล้วไอเสียงนี่กรได้ก๊อ เออพญ,ญาว่าเลยสู้เจ้าเฮยพากันไปลินหัตสายเนอแล้วเอาใครไปพูลุนวยอย่าชูเฮยมักเสียงมันฮู้เลยปิดลับพากันเอาไปรถอย่าไปบอกมันว่าทื้อใครไปนําแต่ว่าสูเจ้าอย่าลืมไปชวนมันไปพร้อมเนอบอกว่ากูนี่สั่งให้ไปลินหัดสายนํากันปรากฏว่าพวกสาวสนมก็ไปนะหอดแล้วก็วอาไอ้เชียงไอ้เชียง พญาขึ้นว่าให้ไอเชียงไปลินหาชายด้วยมืออื่นเนอะชุตู้กัดชิไปว่าสั้นซะมีสาวหนึ่งก็บ่าคุณนะไปแท้นะได้เสีย่ยงใหญ่ลืมนะไปมวนนำกันยุหัสสายนะว่าสันส้นซะไอเชียงนี่ก็ว่าถึกเราขาดในส่ยฉันกะเกี่ยมจะไปคือกันนั่นแล้วพญาบอก